สวัสดีค่ะหนูเบียร์BiyOนะคะหนูเบียร์เบียร์จะมาสาธิตในส่วนของตัว BB cream นะคะ ว่าสูตรใหม่เนี่ยดีกว่าเดิมยังไงนะไม่ว่าตอนนี้นะคะหน้าหนูเบียร์เนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ ตอนเช้าอยู่ก็เป็นในส่วนของว่าทาครีมเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าในส่วนของตัวแป้งเดี๋ยวเบียร์จะให้ดูก่อนว่าการที่ลง บี บี เนี่ยจะดีเป็นยังไง สมมติว่าเรามีการเติมเดี๋ยวก่อนนะ โอเค นี่คือต่างแป้งส่วนใหญ่ก็คือทาแป้งปกติใช่ไหม แล้วก็มีปัดแก้ม อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงนะคะว่าคือในส่วนของตัว บี บี เนี่ย มันจะดีตรงที่ บี บี ของ BB cream ของ BiyO จะดีตรงที่ว่า เออสามารถเติมได้ตลอดทั้งวันด้วย เป็นกันแดด เนียน เนื้อแบบบางสุดๆนะคะ ก็ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่เป็นแบบนี้ ไปที่ด้านหลัง จะมีขนาดเราเพิ่มขนาดด้วยนะคะ ก็คือจะขนาด สามสิบ กรัม แล้วก็ขนาด ห้าสิบ กรัม ปกติจะมีแค่ ยี่สิบ กรัม แต่ตัว ยี่สิบ กรัมเนี่ยปรับเป็น สามสิบ กรัม แล้วก็ราคาเท่าเดิมด้วยนะคะ แต่ตอนนี้หนูเบสสาธิตให้ดู นี่นะ อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ เนื้อจะบางเบามาก ข้างไหนดีล่ะ ข้างนี้ก็ได้ คือทาแล้วเนี่ยสามารถเติมได้ทั้งวันเลย เรียกได้ว่านะ ทาเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับ มันจะ เรียกได้ว่าไม่อุดตันอ่ะ เออ ชอบตรงเนี้ย กันแดดได้ดีมาก คือและที่สำคัญเติมได้ทั้งวันโดยที่ไม่เป็นคราบ เนียนมาก นี่ขนาดทาแป้ง คือทาที่ทาแป้งตอนแรกเพราะว่าจะให้ดูว่ามันไม่เป็นคราบจริงๆ อืม ไม่เป็นคราบเลย อืมเนาะเราก็ทาเข้าไป คือไม่อุดตัน หนูเบียร์ลองดูแล้วไม่อุดตันด้วย นี่ทาข้างหน้าให้ดู <laughs> คือทาไปปุ๊บใช่ไหม คือแห้งเลย แล้วก็มาลองตบแป้งดูอีกรอบหนึ่ง คือจะบอกว่าเนื้อแบบ มันเหมาะกับคนไทยมากๆอ่ะ บางคนใช้แบบพวกยี่ห้อแบบว่าต่างประเทศอะไรเงี้ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรเหนอะ เพราะว่าด้วยว่าภูมิอากาศของบ้านเขาเองเนี่ย มันจะเป็นแบบต่างประเทศอะหนาวใช่ไหม ก็คือว่าเขาจะมีน้ำมันเยอะ ครีมเขาก็ค่อนข้างจะเหนอะอะไรเงี้ย แต่ของเราก็สำหรับคนไทยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าตอนเนี้ยพัฒนาสูตรให้มันดียิ่งขึ้น เพราะว่าตรงเนี้ยสามารถที่จะเติมได้ทั้งวันนะคะ นอกจากเนียนกว่าเดิมแล้ว กันแดดได้มากกว่าเดิมนะคะ และที่สำคัญคือเนียนกว่าเดิม ทาได้ทั้งวัน ทาได้ทั้งวันและพร้อมกับบำรุงถึงเจ็ดเท่า บำรุงกว่าเดิมเจ็ดเท่า เจ็ดเท่า นะคะ ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าใครที่สนใจก็มีด้วยกันสองขนาดนี่ ก็คือจะมีแบบ สามสิบ กรัมแล้วก็ ห้าสิบ กรัมนะคะ เอาเป็นว่านะคะยังไงใครฝากไว้ด้วย และ นี่สำคัญเลยราคาพิเศษด้วย สามารถสอบถามได้ราคาพิเศษค่ะนะคะ กับทางตัวแทนได้เลยด้วยนะคะ นี่